ก้อยกะปอมครับมื้อนี้ เรื่องก้อยกะปอมสูตรยายตึ่งครับ มีตำบักหุ่งเพิ่มครับ มีคนขาวมาอย่างนี้แม่ มีหอยเล็บม้าครับผม หอยเล็บม้า
เรียกมากระวัง ใส่ ผัดขัวเลย
ครับสูตรยายตึ่งสิบ่ลอกหนังครับผม สิเผาไฟลนเกล็ดออกแล้วก็
หลอก นั่นเองได้หน่อย
อืม
เลยก็จังสิลอก
มีหน่อยครับมีหน่อย
เอามาลอกหนัง
บางสูตรนี่เขาเจ้าสิลอกหนังแล้วเครื่องในบ่ออกเด้อแม่
เนื้อ ผู้เด็กไปขี่
จั่งจั่งมาออกทีหลัง เขาเจ้าสิออกทีหลัง มันสิเฮ็ดให้มันหอมอยู่ทางใน พวกไส้มันสิหอมเหมือนเดิมเขาเจ้า
เดี๋ยวเราแห้งหัดเขาไปเลี้ยงฟักเลยหมด ทั้งหัดทั้งแหงทั้งหมดทั้งแง่ง ทั้งขี่กือหน่อยมันยังขานหักแตก
เขาเจ้าลอก ลอกแต่หนังแต่เครื่องในบ่ออก เวลาปิ้งสุกเขาเจ้าจั่งมา จั่งมาแกะออก
ฟักด้วยกัน
มันสิหอม
ขี่มันคำเขาก็ขี่เลย
จักมัน
ครับ
ขี่กือหน่อยจักมันนั่น
มีไข่พร้อมตัวนี้
แม่งมี
ไปใส่บัดคอ มันจะมีตัวว่าจันแต่มันนั่งกิน
ย่องใส่กันเลย
ช่วยหัวเจียมใส่น้ำมัน
เนี่ย
ทานเขากินกับตัวกระป๋องมาผักตบ
ดอกกระเจียวบ่มีบ่แม่มื้อนี้
เรียบร้อย
เดี๋ยวมาลวกเพราะ
ครบสูตร ลวกแล้วเรียบร้อยให้หอมปูเขาก็หั่นเป็น
สะระแหน่อยู่ในถังเด้อพ่อ
หอมคุณเลยห้าง
บ่
จังหอม
อยู่ทางปลูกไว้อยู่ครับ
หัวเจียมใส่ใส่หมดแล้วเอาซอสใส่
ปิ้งครับช่วงนี้ปิ้งกะปอม
เอาแก้วดึงไว้จะเฮ็ดแก้วจะตับแก้วให้
ใส่ใส่กดกระป๋องหอมขาน้ำ
สับใส่เลยบ่พ่อ
อืมเผาไฟเล็กน้อย
เอาสอดทั้งไต
บนอ่อนอ่อนกิน
กำลังฝานหมักม่วง
โอ้ย ไม่
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
เอาซอสหอยมาใส่บาด
ซอสหอยบ่แม่
ใส่ใส่ซอสหอย
ครับหอยเล็บม้าผัดหอยเล็บม้า บ่ต้องใส่น้ำครับเดี๋ยวน้ำสิออกมาแล้วก็เติมแต่ซอสหอย ใช่ไหม แซ่บเลยครับผม
คือบ่ลงหรอ
น้ำลงไป
อืม พอบ่
แล้วก็ นัวเลยซอสหอยมีผงชูรสพร้อมเด้ซอสหอย
อืม
ถ้าบ่สุกสิอ้า
อืม คือสะอาด
แม่ใส่น้ำลงหน่อยหน่อยนะครับเด้อ ผัดหอยเล็บม้าครับหอยเขื่อนลำปาวเราเนี่ยครับ นี่ก้อยกะปอมครับแล้วก็มีแกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้มครับ แล้วก็อีตู่ เดี๋ยวไปอุ่นอีกครับ ใส่พริกอีครับ เอาเผ็ดแม่จั่งแซ่บบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ รอบเมื่อกี้ก้อยแย้ครับมื้อนี้ก้อยกะปอม
สมอยู่เด้ล่ะ
ม่วงลงไปตำใส่ครับบัดทีนี้ เดี๋ยวมันแซ่บ
มันหอมเลย
สับกะปอมครับกะปอมนี่ย่างมาเรียบร้อยครับนี่ ไข่มันบ่แม่ไข่หลัง
ไปหลัง
ไข่หลัง สับกะปอมครับ ไดโนเสาร์ครับ ก้อยไดโนเสาร์ สูตรยายตึงนี่บ่มีการลอกหนังครับผม
เนื้อแซ่บเสียดาย
เสียดายแม่ว่าหนังนำเลย ครับสับแล้วก็ลงตำบ่แม่
อืม
ป้าก็นอนอยู่โน้นนั่นน่ะลุกไปลุกมาอยู่นะ ผัดหอยพ่อโหลแม่นี่สิจ่อยเด้นี่ครับ
พอแล้วทำเลย
ผงเลยครับจ่อยแล้วตอนสุกแล้วครับ
เออ แกงก็ไม่สมอุ่น อุ่นเอาไปใส่แก๊สอ่ะ
สับๆแล้วลงตำครับกับบักม่วงครับ เดี๋ยวบ่เห็นบ่แม่มื้อหน้า
อืมอื่น
มัดจักบาทแม่อีหลอก
มาแต่เช้า
มัดละยี่สิบบาทเด้อครับนี่ ได้อยู่สี่ลำ แกงใส่เห็ดค่อนข้าง เมนูต่อไปตำบักงูตำบักหุ่งเหิม นี่หม่ำไข่ปลาครับแซ่บๆ ตอนนี้กำลังอุ่น แกงหน่อไม้ส้มครับใส่ปลาข่อ มาเฮ็ดตอนเช้า อันนี้ก็ข่าเผาไฟครับกินกับก้อยกะปอม แซ่บเข้ากันมากเลย เอาลิ้นเตาเลย นี่ถึงใส่ผงชูรสแล้ว รสน้ำปลา น้ำปลาร้า นี่ม่วงหน่อยบ่มีใส่บ่นี่ครับปลาแดกยายตึงสิเป็นปลาแดกปลานาครับผม
เอาผักชีมา ผสมน้ำผสมน้ำปลาแดกแซ่บนัวเด้อ
ไปนะ อืม
เอาน้ำปลาแดกนั่น
ครับ แดกแม่บุญล้ำอันนี้
อืมถอกใส่นำกัน
นี่ผสมใส่นำกันเบิดนะครับไฟฟ้าใหม่ก็ใส่น้ำลงไปในโหลเลยล่ะ
จั่งแซ่บ
อืม มันจะเพิ่มความแซ่บนะครับใส่ปลาร้าต้มสุก ครับผัก ต้นหอมหอมปี สะระแหน่ครับสะระแหน่ปลูกเอง หอมป้อมก็มี ใส่ทุกครบทุกหอมเลยแม่ ครับหอมป้อมเป็นใบนี่แซ่บเลย เป็นเริ่มเป็นง่าแล้วเป็นดอก
หอมป้อมพื้นบ้าน
หอมปีจั่งซี้ก็แซ่บเด้อครับนี่เป็นดอกจั่งซี้นี่เป็นกาแบบ เคียงเป็นเคียงไม้หยังก็แม่เคียงอันนี้
เคียงไม้แดง
เคียงไม้แดงนะครับมันเลยเป็นสีดำครับผมแต่มันสะอาดอยู่ครับ
มันเป็นสีดำ อืม โอ้ยจะไปสิมาสะอาดส่ำแม่ล่ะเนาะแม่ค้า
เคียงไม้แดง อืม
หัดมันสิได้ เคียงไม้ขามก็มีขาวขาว
นี่สะระแหน่ครับผม เนื้อผักเสริมหวานเท่ากับผักเสริมครับ จากยาวมากที่นัว นี่ครับสูตรตำเอาแซ่บ ตำในโคกเลย
อย่าลืม
ข้าวคั่วครับ
อืมข้าวคั่ว
ขาดบริหารอีสาน ก้อยลาบข้าวคั่วตรงนี้ครับ พริกขั่วข้าวคั่ว ใส่หลายแมงหอม นี่ง่ายๆเลยตำเอาแซ่บ พริกนี่ใส่เป็นพริกเผาครับพริกจี พริกสดๆไปจีไฟมา แต่ก็ต้องใส่ข้าวคั่วคือเก่า แซ่บไหม
ตำ
นี่คือหยัง ใส่ผักเสริมหลายๆแซ่บ เนี่ย สี่หำ
แต่ว่าคือสิบ่ส้มปานใด
ปอม
กลับเอาบ่
ม่วงกัดเอานี่ครับมีม่วงผักกินกับ ผักหนอกกับบักม่วงส้มครับ พอเตรียมไว้แล้ว
ชิมเบิ่งคือสิจางย้านลูกว่าเค็ม
อุ่นแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาคอใหญ่ แม่เติมน้ำปลาอีกแล้วเดี๋ยวเค็ม
โอ้
ข้าวคั่วอีกแล้ว
มันจังบ่เปลียงใส่แล้ว
พอแล้วบ่
อืม มันเค็มมันจังบ่กินเปลียง ดิบนำน้อยๆ
เรียบร้อยครับผม ตำบักหุ่งเพิ่มมาที่นี่จั่วๆเสร็จเรียบร้อยครับผม ก้อยกะปอม ตำบักหุ่งเพิ่มครับที่นี่ พริกกับกระเทียมครับตอนนี้ ครับจะได้สดน้ำมันร้อน เราไม่สม
มันอยากแล้วเลย
ใส่บักเอิกพร้อมครับ กระเทียมน้อย ก้อยกะปอมครับสุดยอด กับลวกดอกกระเจียวครับ กับลวกดอกกระเจียว ข่าเผาพร้อมแล้วก็ผัดหอยเล็บม้า
แจ้งน้ำจืด
หอยแครงน้ำจืดแม่ว่า
ไม่เป็นว่าเป็นน้ำเลย
กับข่าเผาเรา บ่พอบ่แม่ข่าเรานี่
เหมือนหนังนะ
โอเคแล้วครับแม่ว่า
เพราะมันหนัง
จั่งหอม ครับ กับก้อยกะปอมมันสิเข้ากันครับข่าเผา ตอนเย็นครับแล้วก็ห้ามราดน้ำ เคาะแต่เขาออกก็พอครับถ้าล้างล้างน้ำมันสิบ่แซ่บสิบ่หอม
พอแล้ว มันจะสูงสุดตลาด ก็น่าได้ได้สามปี
หอมปลาแดกห่วยๆ อื้อครับผม เดี๋ยวน้ำลายเอียกๆเลย เพิ่ม เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วหมดไปเลย
เนี่ยตักแกงลงไปสมกันครับที่นี่
มันมีสองแซ่บเลย
เดี๋ยวแซ่บเด้อครับเจอกันตอนกินครับเด้อ ก้อยกะปอมตำบักหุ่ง ผัดหอยเล็บม้าแล้วก็แกงปลาใส่คอใส่หน่อไม้ส้ม